สวัสดีครับ
น้องชื่ออะไร
ผมชื่อดาวิดครับ
ชื่อดาวิดนะคะ อันนี้พี่พิมพ์ค่ะ วันนี้เรามาโบสถ์ด้วยกัน วันนี้เรามาเจอกันที่ก่อนจะเข้าโบสถ์นะคะ ขอบคุณพระเจ้านะคะ วันนี้เป็นวันที่ สิบแปด นะคะ เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วันนี้รู้สึกว่าอากาศจะเย็นสบายมากๆเลย แล้วหนาวด้วย เชื่อว่าที่ต่างต่างจังหวัดนะคะ จะหนาวกว่านี้มากมากเลย แล้วก็อยากจะบอกพี่น้องว่าวันนี้เป็นวันสะบาโตนะคะ พระเจ้าทรงรักพี่น้องแล้วเอ็นดูพี่น้องนะคะ แล้วปีทั้งปีนี้อยากจะถามพี่น้องว่า พี่น้องได้มีความเหน็ดเหนื่อยและ ท้อแท้ในชีวิตบ้างไหม อยากจะให้พี่น้องหายเหนื่อยนะคะ พี่น้องตั้งเป้ากับพระเยซูนะคะ ว่าพี่น้องอยากจะหายเหนื่อยบ้างไหม และในวันนี้พระวจนะคำของพระเจ้าบอกว่าบรรดาผู้ที่เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเราแล้วเราจะให้ท่านหายเหนื่อยและเป็นสุขนะคะ ในมัทธิวนะคะ ขอบคุณพระเจ้านะคะ อยากจะบอกพี่น้องว่าให้พี่น้องทูลขอกับพระเยซูนะคะ ในปีใหม่นี้อย่าเริ่มต้นใหม่ๆกับพระเยซู มีชีวิตที่ใหม่สดใหม่ตลอดเวลา ขอกับพระเจ้านะคะ ขอให้พี่น้องได้พบสันติสุขที่แท้จริงกับพระองค์นะคะ ขอพระองค์อวยพระพรพี่น้องอย่างเต็มล้นในวันสะบาโต ขอการเยี่ยมเยียนที่มาจากพระเจ้านะคะ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ